ภาพประคารด้านหน้า พระบรมกาธิคละพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพ วรากุลในฉลองพระองค์เครื่องแบบทหารอากาศ กวมผ้า ประคารด้านหลัง พระบรมกาธิคละ พระบาทสมเด็จ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกกรมสถาปนา กุลรัตนโกสินทร์เป็นราชธานี กลางความมั่นคงเป็นปึกแผ่นและความร่มเย็น เป็นสุขให้แก่ราษฎร ถ้ากับบทละครเรื่องอิเหนา กัน เดิมผ้า พระ พระราชกรณียกิจ ในการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมไทยหลายสาขาให้เจริญรุ่งเรือง และพระบรมสารีริสระพระบาทสมเด็จพระพุทธ เลิศหล้านภาลัยขอบคุณครับ